สวัสดีครับนักเรียนที่ร่าขางมาเซอร์ทุกคนนะครับมาครับแล้วก็เจอกันนะครับเป็นชั่วโมงที่สี่นะครับผมอหลังจากที่มาเซอร์ให้ให้งานแล้วก็ท่านเลยลองทําแบบฝึกหัดนะครับเราก็มีบางคนที่ลองให้มาเซอร์ลองลองส่งเหมือนกันส่วนตัวแล้วลให้มาตเซอร์ดูหลายคนอยู่นะครับมาเซอร์ก็เห็นว่าทุกคนทําได้นะครับลูกนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อยอดเรื่องก,การวางแผนนะครับโดยการเอาความคิดมาแสดงเป็นแผนผังหรือแสดงหาทางออกเป็นขั้นตอนนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับวันนี้เราเริ่มใช้โปรแกรมนะครับในการทํางานนะครับว่าเราจะนําการแก้ปัญหาโดยการถ่ายทอดความคิดเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างเด็กจะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับที่ลกักวันนี้เลยนะครับมาจร์ก็อยากให้นักเรียนเข้าไปที่ Google กันเลยนะครับผมรู้จัก Google c h r o m มไหมครับอ่ะพอาะ้นเรียนเข้าไปที่ Google แล้วปุ๊บนักเรียนกดเข้าไปเลยนะครับพอนักเรียนกดเข้าไปแล้วนักเรียนพิมคำว่าอ่าโคดซีโอด CODE. โออในช่วงชั้นป .4 ก็เริ่มคอยผ่านมาแล้วใช่ไหมให้กดเข้าไปเลยปุ๊บเข้าไปแล้วให้เเข้าไปที่คําว่านักเรียนนะครับพอเรนเข้าไปที่นักเรียนแล้วให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยจะเจอคําว่าคอสที่2นะครับวันนี้มาเซอร์จะให้ลองฝึกการถ่ายทอดอย่างง่ายก่อนนะครับวันนี้ก็คือการใช้เขาวงกดการจับลําดับเขาวงกดการจับลําดับนะบ,บนเรียนนี้นะครับ อยากให้นักเรียนลองนะครับเของกดการจัดลำดับให้นักเรียนนะครับลองทําตั้งแต่เลเวลที่1ถึงเลเวลที่5นะครับให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับลูกเรามาดูอันที่หนึ่งกันเขาบอกว่าคุณช่วยฉันจับจมูกเกเรน,นี้หน่อยสิให้นักเรียนครับเดินตามช่องไปหายจามูกเขียวเราจะเดินยังไงนะครับลองดูครับนับหนึ่งถึง แับช่องเลยนะลูกนั่ช่องที่หนึ่งช่องที่สองแสดงว่าเราเดินหน้าไปกี่ครั้งครับลูกสองครั้งนะครับลองดูซิเสร็จแล้วกดคำว่าเริ่มต้นผ่านไหมครับอ่าพอผ่านแล้วนักเรียนนะครับมันจะขึ้นว่า,าขอแสดงความยินดีนักเรียนกดไปที่ไปต่อนักเรียนสังเกตอะไรไหมครับลูกฮะสังเกตอะไรไหมครับ เราได้สังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียวเห็นไหมครับโลเห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวทันทีคราวนี้เราจะทํำยังไงให้ไปหามุงเขียวอีกดูซินับช่องสิว่าเราจะเดินไปกี่ช่องดีให้เรียงลําดับนะครับแต่ถ้าอันไหนเราเรียงลําดับผิดมันก็จะมันจะขึ้นยังไงครับเดี๋ยวลองดูนะเราเรียงลําดับผิด มันจะไม่ผ่านนะครับเราก็ต้องเริ่มตั้งค่าเริ่มต้นใหม่ครับลองเอาออกนะครับไปที่กดเมาส์ค้างไว้ลากออกมานะอ่ะดูซินับหนึ่งสองสามอีกกี่ช่องครับลูกเดินหน้ากี่ช่องดีกี่ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งลองดูซิหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งถึงไหมอ่า แสดงว่าเราผ่านขั้นตอนเลเวลที่2แล้วอะคราวนี้จะให้ทำครับถึงเลเวลที่อะไรเลเวลที่5ทุกอันต้องเป็นสีเขียวจนถึงเลเวลที่อะไรครับที่5นะครับพอนักเรียนถึงเลเวลที่5แล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอหน้านี้เลยนะครับทั้งหน้านะครับถ้าเป็นมือถือให้แคปหน้าจอทั้งหน้าถ้าเป็น นักเรียนทำในคอมให้ถ่ายรูปเอาเอาโ,โทรศัพท์ถ่ายรูปนะครับลงไปในอัลบั้มที่มาสเตอร์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะมีวิธีการบอกในไลน์นะครับว่ามีวิธีการอย่างไงนะครับวันนี้ก็มีแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะครับมาสเตอร์ให้ทำแค่ถึงเลเวล5เลเวลที่1,2,3,4,5นะครับทุกอันต้องเป็นสีอะไรครับลูกสีเขียวพอเป็นสีเขียวเสร็จแล้วปุ๊บให้เลยถ่ายรูป หรือแคมหน้าจอมาส่งลงใหนเราบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า,ามีใครทำได้บ้างหรือไม่ได้นะครับลองดูนะครับลูกนี่เป็นวิธีการทำงานนะครับอย่าให้พวกเราลองถ่ายทอดรู้จักการแก้ปัญหาเองนะครับวันนี้พีก็ขอจบเพียงเท่านี้นครับขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ แล้วก็บัดล้างมือบ่อยๆนะครับลงใส่แมสทุกครั้งก็จากบ้านนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะครับวันนี้มาเซฟขอดจเอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะที่รักทุกอันต้องเป็นสีเขียวเดเวลหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเป็นสีเขียวแล้วก็ถ่ายรูปถึงเลเวลห้าปุ๊บให้เรียนถ่ายรูปไปเลยเซฟให้ทำถึงเรเวลห้าถ่ายรูปลงในอัลบั้มแปลว่าเราส่งงานเสร็จ สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาสังขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ